สวัสดีค่ะ นิทานเหนือจินตนาการ เราจะมาเล่าเรื่องแม่มดน้อยผู้สูงศักดิ์ เรื่องมีอยู่ว่าในหมู่บ้านแสนสงบแห่งหนึ่งนะ ป่าทึบอันไกลโพ้น มีเด็กสาววัยเพียง10 ขวบอาศัยอยู่ มิราเบล นั่นคือชื่อของเธอ เธอพิเศษกว่าเด็กคนอื่น เพราะมิราเบลเกิดมามีพลังเวทมนต์อันทรงอิทธิฤทธิ์ เธอคือแม่มดน้อยผู้สูงศักดิ์ วันหนึ่ง ขณะที่มิราเบลกำลังฝึกฝนเวทมนต์กับครูผู้เลี้ยงดูเธออยู่นั้น เสียงร่ำไห้ดังลอยมาตามสายลม มิราเบลได้ยินเสียงคร่ำครวญของหญิงชราที่กำลังโศกเศร้า วิลล่า ครูของเธอเอ่ย เราต้องรีบไป มิราเบลตอบกลับด้วยแววตาจริงจัง ทั้งสองรีบรุดตามเสียงไปจนพบชายชราคนหนึ่งนั่งร่ำไห้ เขาเล่าว่าวิลล่า ลูกสาวที่เขารักยิ่ง ถูกแม่มดใจโหดจับตัวไป มิราเบลจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ